สวดคาถานี้คาถาเดียว เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ทันที รีบทำด่วนก่อนจะสายเกินแก้นะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ หากช่วงนี้ ใครนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองในตอนนี้ติดติดขัดขัดทำอะไรก็ไม่ไปไม่มานะครับ ไม่เจริญสักที รู้สึกเหมือนมีอะไรเนี่ยมาฉุดรั้งชีวิตตัวเองตลอดนะครับ ผมแนะนำให้รีบสวดคาถานี้เพียงแค่คาถาเดียวนะครับ เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมให้ทันที นะครับ ก็สามารถสวดตามผมได้เลยนะครับ หรือใครจดบทไว้ก็ดีนะครับ มาถึงเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ ไปอาบน้ำ ชำระร่างกายให้สะอาดก่อนนะครับ มีผลนะครับ เพราะการที่เราอาบน้ำชำระร่างกายเนี่ย มันเหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยได้ ชำระ ความเหนื่อยล้า ได้ปล่อยวาง ได้ ชำระสิ่งไม่ดีออกไปจากร่างกายนะครับ รวมไปถึงการที่เราเนี่ย เป็นเหมือนการเคารพด้วยนะครับ ว่าเราเนี่ยตั้งใจนะครับ พออาบน้ำชำระร่างกายเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้พนมมือนะครับ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง แล้วก็ให้สวดตามผมดังต่อไปนี้นะครับ สัพพัง อปราทัง ขมะทะเม พันเต อุกาสะ ขมามิ พันเต หากข้าพเจ้า จงใจ หรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินคุณพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระอริยเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า พระอรหันตเจ้าทุกพระองค์ คุณบิดามารดาทุกท่าน ในทุกภพทุกชาติ ที่เคยได้เกิดมา ร่วมภพชาติกัน และคุณครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งผู้มีพระคุณบุญคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าถึงการก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี เป็นกรรมทางตรงก็ดี เป็นกรรมทางอ้อมก็ดี จะด้วยทางกาย ทางวาจา ทางใจ ข้าพเจ้า และครอบครัว ขอขมาอโหสิกรรม ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอให้ทุกท่าน โปรดเมตตา อภัยโทษ และอโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้าและครอบครัว ด้วยเทอญ สาธุ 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 คาถานี้นะครับ เป็นคาถาขอขมาอโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรนะครับ สวดครั้งเดียวเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้เราทันทีนะครับ เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ก็ ให้ตั้งใจทำให้มากๆนะครับ คือจะขอขมาทุกวันได้เนี่ยก็ยิ่งดีนะครับ หรือ ขอขมาเป็นทุกวันพระก็ได้นะครับ เอาที่เรารู้สึกสะดวก แล้วก็สบายใจนะครับ คาถานี้เนี่ยผมแนะนำว่า ให้เตรียมตัวให้ดีนะครับ ตั้งใจให้ดีนะ เป็นเหมือนกับการที่เราเนี่ยเข้าไปของานติดต่องานกับผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะครับ เรา เวลาเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ยเราทำตัวยังไง เวลาเราขอเข้ามาต่อทุกท่านเนี่ยให้เราตั้งจิตตั้งใจแบบนั้นนะครับ แล้วเขาจะอภัยโทษและอโหสิกรรมให้กับเราได้นะครับ แน่นอนครับว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีกรรมติดตัวทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะตัวผมเอง ตัวของลูกศิษย์ ตัวของ ลูกค้าทุกท่าน เรามีกรรมกันหมดนะครับ ชาติก่อนเนี่ยเราอาจจะเคยทำกรรมดีกรรมไม่ดีกันมาบ้างนะครับ ก็ ไม่เป็นไรขอเข้ามาและอโหสิกรรมกันไป นะครับผมศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ พระคาถานี้เนี่ยบอกเลยว่า ใครได้สวดบ่อยๆนะครับ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ย จะยิ่ง เมตตา นะครับ แต่ต้องสวดด้วยความจริงใจนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรีบนะครับ คือจะสวดเร็วสวดช้าเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ แต่ใจเราอ่ะอย่าเร่ง ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ คนที่สวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ย ใจอย่าเร่งนะครับ คือบางคนเนี่ยมือใหม่เพิ่งสวดมนต์เนี่ย จะชอบ เร่งนะครับ บางคนเนี่ยสวดมนต์เนี่ยแบบเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จไม่ต้องเร่งนะครับ คือเราสวดแบบไปเรื่อยๆนะครับ บางคนสวดเร็วสวดช้าไม่เป็นไร แต่ว่า เราสวดด้วยใจที่เป็นกุศลเสมอนะครับ ไม่จำเป็นต้องเร่งร้อน ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ใช้คำว่า รีบเกินไปนะครับ อย่างบางคนอย่างเงี้ย อยากสวดคาถาเงินล้าน9จบนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ พูดตรงนะครับ ถ้าสวดแล้วรีบเนี่ย สวดจบเดียวให้ดีก่อนดีกว่านะครับ เราอย่าไปรีบเร่งนะครับนะ แล้วก็บอกให้นิดนึงนะครับว่าเวลาเราเนี่ย จะสวดมนต์อะไรนะครับ ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ให้เราเนี่ยตั้งใจจะเพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับ จะระบุชื่อเข้าไปก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องฟิก ไม่จำเป็นต้อง ยึดติดวิธีการตามที่ผมบอกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ขอแค่เราจริงใจกับท่านเจ้ากรรมนายเวรนะครับ เดี๋ยวท่านก็จะจริงใจกับเราเองนะครับ ก็ฝากเอาไว้ ตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ผมขอให้ทุกท่านรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็ ประสบความสำเร็จ นะครับผม ก็หากท่านใดสนใจเสริมดวงนะครับ ผมแนะนำเป็นแผ่นยันดวงแบบนี้สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดี แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ